สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้มาพบกับช่างหนึ่งกันอีกแล้วนะผมในสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดคุยในส่วนของตัวงาน Apple Watch ตัวนี้จะเป็นซีรีส์3ขนาด 38 มิลนะครับผมก็ลูกค้ามาในการตัวกระจกแตกนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวกระจกตัวเก่านะครับผมนี่ แตกไปนะครับผมอันนี้ก็ช่างหนึ่งได้ทำการเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะอันนี้ฮะก็กลับมาใช้งานได้แล้วนะผมทัชสกรีนได้ปกติเลยนะครับ นี่ฮะ ได้ปกติเลยนะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนผมที่เจอปัญหาจอแตกนะผมก็สามารถส่งมาซ่อมได้นะทางเรายินดีให้บริการนะครับผม ตอนนี้เรามีอยู่ 7 สาขาด้วยกันนะครับก็จะมีที่ Mega Bangna Terminal 2 Union Mall เดอะมอลล์บางกะปิเดอะมอลล์บางแคไอฟิลบางนาแล้วก็สาขาน้องใหม่นะจะเป็นสาขาจันทบุรีนะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสะดวกสาขาไหนก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมช่างหนึ่งก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะผมสวัสดีครับ